ขอบใจจ้ะโอ้โหวันนี้กับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลยเนี่ย
พี่น้ำ
อ้าวหนิง
อุ้ย พี่ทีก็อยู่ด้วยวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอคะ
วันนี้วันหยุดจ้ะ
หนิงมีอะไรเปล่าจ๊ะ
อ๋อพอดีหนิงไปร้านขนมอร่อยอะค่ะก็เลยซื้อมาฝากพี่น้ำค่ะ
ใจนะ น้ำ
ขอบใจนะ
เออ หนิงทานอะไรไหมยังอ่ะ นี่เราเพิ่งทานข้าวกันเอง มาทานด้วยกันสิ เอานะมานั่งเลยนั่งเลยหนิงนั่งเลย
เออ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง เออ อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้ำ
พี่ตักข้าวให้นะ
อ่ะ นี่นี่ ทานเยอะๆนะ เออวันนี้พี่น้ำก็ทำต้มข่าไก่ อร่อยมากเลยนะเนี่ย ลองทานดูนะ ฝีมือไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย ลองชิมดู
อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ
<laughs> อร่อยก็ทานเยอะๆนะ <laughs> เอ่ออ่ะคุณ คุณก็ทานเยอะๆด้วยนะ
ค่ะ
คุณคุณลูกชาย
พี่น้ำ
พี่น้ำไม่อยู่จ้า
อ๋อ เออ พี่น้ำออกไปไหนล่ะคะ
เฟียเขามารับแม่เขาพาไปช้อปปิ้งกันที่ห้างนะแต่เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เออ แล้วพี่ทีไม่ออกไปกับเขาด้วยเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ไปจ้ะวันหยุดพี่ก็อยากพักผ่อนบ้าง <laughs> ปล่อยให้สองแม่ลูกเขาไปช้อปปิ้งกันนะตามภาษาเขาแหละ
อ่าค่ะ
เออหนิงนั่งก่อนสิ เดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้ นั่งเลยนั่ง
ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
หนิง พี่ขอโทษนะโอ้ยตายแล้วเปียกเยอะเลยอ่ะโอ้ยหนิง
โอ๊ย
พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
พ่อทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
เออ เออคือ พิธีเขาไม่ทันระวังก็เลยทำน้ำหกใส่อะค่ะแต่แต่ว่าเขากำลังเช็ดให้
อ่าใช่จ้ะ พอดีพี่ไปเอาน้ำให้หนิงแล้วก็สะดุด <laughs> โดนเขาเปียกเนี่ยพี่เลยเช็ดให้
เออ ถ้างั้น หนิงขอตัวก่อนดีกว่าค่ะ
หนิงเข้ามาทำอะไรคะคุณ
อืมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าหนิงเขามาทำอะไร และพอดีพี่ก็เชิญให้เขามานั่งแล้วก็ไปเอาน้ำมาให้เขากิน สะดุดขาโต๊ะน้ำหกใส่เขาอะ แล้วน้ำกับ ลูกก็เข้ามาพอดีอะ
นั่นแน่พ่อ ใช่เปล่า
เฟียเสี้ยมให้พ่อแม่ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอลูก
นี่คุณ ถ้าเขี้ยวเล็บของคุณออกเหมือนตอนหนุ่มๆเนี่ยนะ ฉันจะเก็บข้าวของย้ายไปบวชไม่กลับมาแล้วนะ
โอ้ย ถอดเขี้ยวถอดเล็บหมดแล้วละจ้า แหม แม่คนเดียวแหละ
หวานเวอร์อ่ะ หนูไม่อยู่ด้วยนะ ขึ้นห้องแล้ว
อืมดูสิลูกงอนใหญ่เลย ซื้ออะไรมาฝากพ่อมั้งอะ
แย่เลย
จริงเหรอ โอ้แม่น่ารักจริงเลยนะ เออ หนิงทานอะไรไหมยังอ่ะ นี่เราเพิ่งทานข้าวกันเอง มาทานด้วยกันสิ เอานะมานั่งเลยนั่งเลยหนิงนั่งเลย
เออ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง เออ อืม
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เออวันนี้พี่น้ำก็ทำต้มข่าไก่ อร่อยมากเลยนะเนี่ย ลองทานดูนะ ฝีมือไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย อืม อืม
แม่คะ เดี๋ยววันนี้เราไปช้อปปิ้งกันไหมคะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะ อ่าพี่ทีไปช้อปปิ้งด้วยกันไหมคะ
ไม่ดีกว่าพี่อยู่บ้านเอง
งั้นเราไปกันเลยไหมคะแม่
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวหนูกับแม่ไปก่อนนะคะพ่อ
จ้า
พี่น้
อ้าวหนิงเข้ามาก่อนสิ
ำเออ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออ พี่น้ำอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะแล้วพี่ทีล่ะ
จ้าอยู่คนเดียว ก็พิธีกับน้องเฟียเขาไปทำงานของเขาเนี่ยสิวันนี้วันจันทร์นะหนิงลืมไปแล้วเหรอว่าพิธีนะคะทำงานจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ แล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะคะพี่
อืมก็เห็นโทรมาบอกว่าจะอยู่เคลียร์เงินให้ลูกน้องน่ะคงกลับดึก
เหรอคะ
ๆจ้ะ หนิงมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะไม่มีอะไรละค่ะชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะ
จ้ะอ่ะงั้นมานั่งกินผลไม้กับพี่ก่อนสิมา
ได้ค่ะ
เลย
เออ พี่ทีคะ
อ้าวหนิงมีอะไรจ๊ะ
เออหนิง โอ๊ยช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เอ้า มีอะไรก็พูดมาเถอะ คนกันเองไม่ต้องเกรงใจ
หนิงชอบพิธีค่ะ
ฮะ ว่าอะไรนะหนิง นี่หนิงเข้าใจอะไรผิดปะ
หนิงชอบพิธีจริงๆนะคะ
หนิง พี่น่ะมีครอบครัวแล้ว มีเมียมีลูกแล้วนะ
หนิงเข้าใจค่ะแต่ว่าหนิงชอบพิธีจริงๆนะคะ
<laughs> ชอบนะชอบได้ แต่จะให้พี่ไปคบกับหนิงเนี่ย พี่ทำไม่ได้หรอกนะ
แต่พิธีคะ
พี่เข้าใจนะ ว่าหนิงน่าเหงา แล้วพี่เนี่ยก็รักครอบครัว พี่ไม่อยากให้มีปัญหากับน้ำกับเฟียหนิง ตัดใจจากพี่เถอะนะ ขอบคุณหนิงมากนะที่ชอบพี่เนี่ย
เรายกเลิกงานแต่งกันเถอะ
บิ๊กเลิกกับป๊อปไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมไปจดทะเบียนกันได้อะ เอฟไม่ยอมหรอกนะ ค่าใช้จ่ายค่าเสียหายทั้งหมดบิ๊กต้องหามาชดใช้เอฟ
ค่าใช้จ่ายอะไรค่าเสียหายอะไร ดูปากนะ ไม่จ่ายเว้ย
เอฟ เอฟพาบิ๊กเข้าบ้านแบบเนี้ย พ่อแม่เอฟไม่ว่าหรอ
เดี๋ยวเอฟจะบอกพ่อกับแม่เอง บิ๊กเป็นคนดี ถ้าพ่อกับแม่เอฟได้เจอบิ๊กเนี่ย เอฟเชื่อว่าพ่อกับแม่ต้องรักบิ๊กเหมือนที่เอฟรักแน่นอน
ขอบคุณมากนะเอฟ ที่เอฟไม่รังเกียจผู้ชายจนๆแบบบิ๊กอะ
บิ๊ก บิ๊กจำคำพูดเอฟไว้นะ เวลาเอฟรักใครแล้วอ่ะ เอฟไม่สนใจหรอกว่าเขาจะจนหรือจะรวย
แต่ว่าบิ๊กอะ มีภาระ แล้วก็มีหนี้สินเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เรื่องนั้นน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวเราก็มาหาทางช่วยกันใช้หนี้ก็ได้นี่ อะไรที่เอฟช่วยได้ เอฟช่วยเต็มที่เลย
จ้ะ ขอบคุณมากนะเอฟ
นี่ใช่ป๊อปใช่ไหม คือฉันไม่รู้จริงๆอะว่าบิ๊กเขามีแฟนอยู่แล้วอะเขาบอกฉันว่าเขาโสด เราฉันเองก็โสด เราสองคนก็เลยตกลงเป็นแฟนกันอะ
บิ๊กมันไม่กลับบ้านมาสองเดือนแล้ว ฉันสืบจนเจอ จนรู้ว่าอยู่กับเธอเนี่ยแหละ
ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปเคลียร์กับบิ๊ก แล้วก็ จะ บอกเลิกเขาเอง
ขอบใจ หวังว่าเธอจะเลิกกันจริงๆนะ
บิ๊ก ทำไมบิ๊กต้องมาโกหกเอฟว่าบิ๊กยังไม่มีแฟนอะ
เออ เอฟ บิ๊กขอโทษ บิ๊กไม่รักผู้หญิงคนนั้นแล้วนะเอฟให้โอกาสบิ๊กได้พิสูจน์อีกครั้งนะ
บิ๊กก็รู้ว่าเอฟเกลียดการโกหกปิดบัง แล้วก็ไม่อยากเป็นมือที่สามของใครนะ
เออเอฟจริงๆอ่ะบิ๊กกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะเราก็จะเลิกกันอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเรายังเลิกกันไม่เด็ดขาดแค่นั้นเองเอฟ เอางี้ไหมเอฟ เออ เพื่อความสบายใจของเอฟ เดี๋ยวบิ๊กบอกเลิกเขาเลย โอเคไหม แล้วก็พาเอฟไปด้วยเลย
จริงเหรอบิ๊ก
จริงสิ ถ้าเอฟโอเค เดี๋ยวบิ๊กโทรนัดเขาเลยแล้วเราไปบอกเลิกเขาพร้อมกัน
งั้นก็ได้ ถ้าบิ๊กกล้าบอกเลิกเขาต่อหน้าเอฟ เอฟก็จะให้โอกาสบิ๊กอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะงั้น บิ๊กโทรนัดเขาเลยนะ ไป ป๊อป เราสองคนเลิกกันเถอะ ตอนนี้เราสองคนไม่รักกันแล้วอะ แล้วอย่างนะ บิ๊กรักเอฟ เอฟคือผู้หญิงที่ใช่สำหรับบิ๊กอะ
บิ๊ก นี่บิ๊กคงจะรักผู้หญิงคนนี้มากสินะถึงยอมเลิกกับป๊อปอะ
บิ๊กไม่อยากหลอกตัวเองอีกแล้วอะป๊อป เราสองคนอย่าให้มีอะไรติดค้างอีกเลยนะ
ก็ได้ ถ้าบิ๊กรักกันมากเนี่ย ก็ขอให้มีความสุขแล้วกัน ขอตัว
เอฟ เห็นไหม ว่าบิ๊กรักเอฟจริงๆนะ แล้วตอนเนี้ย ป๊อปเขาออกไปจากชีวิตบิ๊กแล้วนะ
เอฟเชื่อบิ๊กก็ได้ แต่ว่า ต่อไปเนี้ย บิ๊กอย่าโกหกกันอีกนะ
จ้ะ แต่ว่าบิ๊กมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเอฟอะ
เรื่องอะไรเหรอบิ๊ก
เราสองคน แต่งงานกันนะเอฟ
นี่ บิ๊กขอเอฟแต่งงานเหรอ
อืม เออแต่ว่า เรื่องค่าสินสอดอะ บิ๊กขอผ่อนจ่ายเอฟได้ไหม
ไม่ได้หรอกนะบิ๊ก เอฟไม่ยอมให้บิ๊กผ่อนน่ะ
ถ้าอย่างนั้น บิ๊กต้องขอเวลาเอฟเก็บเงินก่อนนะแล้วเราค่อยแต่งงานกัน
ที่บอกว่าไม่ให้ผ่อนเนี่ย ก็เพราะว่าเรื่องงานแต่งงานเอฟจะช่วยบิ๊กออกเองต่างหาก บิ๊กขอเอฟแต่งงานอ่ะเอฟก็ดีใจจะแย่แล้ว ส่วนเรื่องเงินอ่ะมันไม่ได้สำคัญกับเอฟเลย
จริงนะเอฟ ขอบคุณนะเอฟ บิ๊กรักเอฟจริงๆนะ
เอฟก็รักบิ๊กค่ะ
ขอแค่เอฟแต่งงานกับบิ๊กแค่นี้ บิ๊กก็มีความสุขที่สุดในโลกแล้ว เบอร์แปลกด้วย ฮัลโหลครับ ฮะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
บิ๊ก เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นน่ะ
เครียดสิเอฟ ตอนเนี้ย เอฟยังเดินไม่ได้เลยอ่ะ แล้วอีกไม่กี่วัน เราก็ต้องแต่งงานกันแล้วอ่ะ
โห ที่แท้ก็เป็นห่วงเอฟนี่เองอะ ไม่ต้องห่วงนะ เอฟแค่เดินไม่ได้ชั่วคราวเอง แต่อีกไม่นานน่ะ เอฟก็จะกลับมาเดินได้ปกติ บิ๊กไม่ต้องเครียดนะ
จะไม่ให้เครียดได้ไงเอฟ บิ๊กถามจริง เราจะแต่งงานกันในสภาพที่เอฟเป็นแบบนี้เหรอ
นี่ บิ๊กพูดงี้หมายความว่าไงอะ
เอฟ บิ๊กว่าเรายกเลิกงานแต่งกันเถอะ บิ๊กคงไม่เหมาะสมกับเอฟหรอก
บิ๊กบิ๊กพูดอะไรของบิ๊กอะ
สภาพเอฟตอนเนี้ย ลุกยืนได้หรือเปล่า บิ๊กไม่มีเวลามาดูแลเอฟตลอดเวลาหรอกนะ
แต่ว่างานแต่งเราก็เตรียมกันแล้วนะบิ๊ก อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันงานแล้วว่า
แล้วไงเอฟ เตรียมได้ก็ยกเลิกได้ปะ
บิ๊กจะยกเลิกงานแต่งแบบนี้ไม่ได้นะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะเอฟก็จ่ายไปหมดแล้วอะ บิ๊กยกเลิกกลางคันแบบเนี้ยเอฟอายคนอื่นเขานะ
บิ๊กต้องอายมากกว่าปะ ที่จะต้องมาแต่งงานกับเจ้าสาวพิการแบบเนี้ยเป็นง่อยนั่งนั่งนอนนอนแบบเนี้ย ฮะ แล้วส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะ เอฟเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าจะออกทั้งหมดอะ ฮะ <laughs> และอีกเรื่องหนึ่งนะ ตอนนี้ บิ๊กจดทะเบียนสมรสกับป๊อปแล้ว <laughs>
บิ๊กทำแบบนี้ได้ไงอะบิ๊กเลิกกับป๊อปไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมไปจดทะเบียนกันได้อะ เอฟไม่ยอมหรอกนะ ค่าใช้จ่ายค่าเสียหายทั้งหมดบิ๊กต้องหามาชดใช้เอฟ
ค่าใช้จ่ายอะไรค่าเสียหายอะไร ดูปากนะ ไม่จ่ายเว้ย
เก็บของเสร็จยังอ่ะบิ๊ก
<laughs> มาพอดี
บิ๊ก นี่มันอะไรกันอะ แล้ว นี่บิ๊กจะไปไหนทำไมต้องไปกับแฟนเก่าด้วย
ใครแฟนเก่า ฉันกับบิ๊กไม่เคยเลิกกัน จะเป็นแฟนเก่าได้ไงอ่ะ
นี่มันคืออะไรอะเอฟงงไปหมดแล้วอะ
ไม่ต้องงงหรอกจ้า ฉันกับบิ๊กเนี่ย เราไม่เคยเลิกกันเลยต่างหากเนาะ
นี่ บิ๊กหลอกเอฟมาตลอดเลยเหรอ แล้ว ที่บิ๊กบอกเลิกแฟนเก่าวันนั้นน่ะ บิ๊กโกหกเอฟใช่ไหม
ใช่
ป๊อปจะเชื่อใจบิ๊กได้ยังไงอะว่าบิ๊กจะไม่หลงรักผู้หญิงคนนั้น
ป๊อป ป๊อปเชื่อใจบิ๊กสิ คนอย่างบิ๊กอะ ไม่มีทางไปหลงรักผู้หญิงอย่างมันหรอก งี่เง่าน่าเบื่อน่ารำคาญจะตาย บิ๊กแค่หลอกให้มันใช้หนี้ให้เราจนหมด แล้วเราสองคนเนี่ย ก็จะได้ไปเสวยสุขกันสองคนไง
แล้วมันจะสำเร็จเหรอ
สำเร็จสิป๊อป ป๊อปแค่ทำตามแผนที่บิ๊กวางไว้ บิ๊กจะบอกเลิกป๊อปต่อหน้ามัน ป๊อปก็แค่เอออไปอย่างนั้นแหละให้มันตายใจ
อืม ก็ได้ลองดู
งั้น เดี๋ยวบิ๊กเข้าไปข้างในก่อนนะ บิ๊กหลอกให้เอฟใช้หนี้ให้บิ๊กทั้งหมดไง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ เอฟพิการ เอฟหมดประโยชน์กับบิ๊กแล้วบิ๊กก็ไม่รู้ว่าจะทนอยู่กับอีกคนพิการไปเพื่ออะไร
อยู่ดีๆ สวรรค์ก็ช่วยพวกเราซะงั้น ช่วยให้รถชนเธอ นี่พวกฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ว่าเธอดันพิการซะก่อน เสียใจด้วยนะจ๊ะ โถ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  โดนต้มซะเปื่อยเลย เอ๊ะ ชีวิตนี่น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไม้ขันหมากแล้วยังพิการเดินไม่ได้อีก โอ้ย น่าสงสารน่าสงสาร
ใช่
งั้นเหรอ ใครกันแน่ที่โดนต้ม
หมายความว่าไงเอฟ
เอฟ นี่แกนัดฉันมาที่นี่อ่ะมีธุระอะไรหรือเปล่า
หมอแบงค์ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนฉันแกช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
จะให้ช่วยอะไรกับเอฟ
แกก็รู้ว่า ฉันกำลังจะแต่งงานน่ะแล้วฉันก็เห็นว่าแฟนฉันแอบไปกินข้าวกับแฟนเก่าฉันก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ ฉันก็เลยอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง
จะพิสูจน์อะไรกันฮะ
แกช่วยโทรบอกแฟนฉันทีสิว่าฉันโดนรถชนขาหัก ฉันอยากจะรู้ว่าถ้าฉันอยู่ในสภาพแย่ๆแบบนั้นน่ะ ยังจะรับได้อยู่หรือเปล่า
นี่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนหรอกนะถึงจะช่วยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวช่วยแล้วกันนะ
เอฟ นี่ เอฟไม่ได้ขาพิการเหรอ แล้วทำไมเอฟทำแบบนี้อ่ะทำแบบนี้ได้ไงเอฟ
เป็นไง หลอกคนอื่นน่ะหลอกได้นะ ทีตัวเองโดนหลอกบ้าง ถึงกับดิ้นเลยเหรอ ไม่น่าเลยเนาะ เกือบจะใช้หนี้หมดแล้วไม่น่าโง่สารภาพเลยอะ เงินที่ฉันใช้หนี้ให้หามาคืนด้วยนะ แล้วก็จ่ายเงินค่าเสียหายค่างานแต่งที่ฉันออกไปทุกบาททุกสตางค์ แกต้องหามาคืนฉันให้หมด ไม่งั้นแกไม่รอดแน่
บิ๊ก ฉันไม่มีเงินมาชดใช้เลยนะหาหาคืนไปคนเดียวคนเดียวไปเลย
เฮ้ย ป๊อป พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ก็เธอกับฉันรวมหัวกันหลอกไอ้นี่อ่ะทีนี้จะไปเช่นตัวเองรอดได้ไงวะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ขอบคุณนะที่สารภาพว่ารวมหัวกันหลอกฉันน่ะฉันมีทั้งภาพทั้งเสียงหลักฐานชัดเจน
เอฟ ให้อภัยพี่เถอะนะพี่ขอร้องเลยเอฟ นะ
บิ๊ก ที่ผ่านมาเอฟรักบิ๊กมากนะ ยอมทุกอย่าง ยอมใช้หนี้ให้ รู้ว่าไม่มีเงินก็พร้อมที่จะอยู่ด้วย แต่บิ๊กเลือกที่จะหักหลังแล้วเอาความรักของเอฟไปล้อเล่น บิ๊กตั้งใจที่จะหลอกเอฟ ในเมื่อพวกแกสองคนรวมหัวจมท้ายกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะก็ช่วยหาเงินมาคืนฉันให้ครบทุกบาททุกสตางค์ด้วยละกัน
เอฟ ป๊อป จะมาโยนขี้พี่เก็บนี้อย่างเดียวไม่ได้นะ ร่วมหัวกันมาก็ต้องร่วมกันชดใช้ดิ
โง่เองอะ
เฮ้ย โง่คนเดียวได้ไงวะก็โง่เหมือนกันแหละโอ้โห